นะมันหนักหน่วงไปทางไหน กามราคะเนี่ย มันหนักหน่วงทางไหนเนาะก็พิจารณาเราบอกเลยนะการพิจารณาความตุยเนี่ยมันดับได้ทุกอย่าง นะพิจารณาความตุยพิจารณาความไม่เที่ยง ตอกย้ำเข้าไปตอกย้ำเข้าไป นะผลของมันคือความอยากได้อยากมีอยากเด่นอยากดังอยากเป็นอยากทุกอย่างนั่นแหละมันจะไม่ค่อยมี หรือมันจะดับลงเลย คือการพิจารณาความตุยหรือการเกิดอะไรขึ้นก็กลับมารู้ลมให้เร็ว พิจารณาความตุยเข้าไปพิจารณาสุภกรรมฐานเสริมเข้าไป นะสามกำลังนี่นะมันไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเด่นไม่อยากดังไม่อยากเป็น เตรียมตัวตุยแบบแซ่บๆทันที ลองปฏิบัติดูสนะ บอกเจ้าของเนี่ยวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเราวันนี้เป็นวันสุดท้ายย่ำมันเข้าไปจะ10 ปี 20 ปีลองดูก็ได้ตัว บ่ได้เสียเงินจักบาทได้ล่ะ โอ้ยวันนี้อาจเป็นวันสุดท้ายของเราก็ได้วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเราวันนี้อาจเป็น